สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวร 99ก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการโทรสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยา กับหลวงพ่อเลขนั่งสมาธินะครับ หลวงพ่อเลขนั่งสมาธินี่ก็เข้ามา4งวดซ้อนๆแล้วนะครับ งวดนี้เพิ่งให้มาแล้วงวดวันที่1ธันวาคม67นะครับ เพิ่งให้มาหน่อยๆนะครับ เพื่อนสามารถจะได้ก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งมวลของนนทิยาแบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใช้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนสิให้มาได้ในตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ ลมแห้ง
พ่อกราบนมัสการค่ะ
เอาคุณโยมมันเจริญพรเอา
<laughs> บ่ได้โทรมา
เพื่อว่าที่เอาจะให้เอา เรียกไปล่องเมืองหามันเขา
หลวงพ่อบ่ได้โทรมาโดนแล้ว เขามาจักงวดแล้วค่ะ
มันก็เขามา3-4งวดที่ดอกงวดมันหันจังบ่เขางวดมันหันเพิ่นให้28
อ๋อ เขามา4งวดแล้วก็เว้นงวดที่ผ่านมามันบ่ค่ะหลวงพ่อ
แม่นแม่นแม่น เพราะว่าบอกเลขบนไปก่อน
เอ่อ
เลขล่างนั่นคันมันได้มันวันที่30เพราะว่ามันถึงวันพระเพิ่นต้องทำพิธีวันที่3เพราะว่าเลขบนเนี่ยมันก็มีคู่เดียวนึงดอก ลองเบิ่งหามันครับจะกลับไป
ค่ะ
ทุ่มคักหลายกันดอกครับลองเบิ่งจักหน่อย เลขบนนั่นเพิ่นบอกมามันมีหาเด้อ
บน
แม่น
บนมีหา
แม่น
วิ่งห้าบนบ่ค่ะ
แม่นแม่นจับคู่ให้85คู่เดียวซ้ำนั่นล่ะ
บนวิ่งห้า
แม่น
85หางเดียว
แม่น
ล่างให้เมื่อใดก็ค่ะหลวงพ่อ
นางขันมันได้มันต้องทำพิธีวันที่30เนี่ยมันจึงถึงวันพระใหญ่
ทำพิธีวันที่30เลขออกวันที่ 1เดือนนี้มี 30 มื้อ
อันนั้นมัน หนึ่งมันต้อง ให้ไปมันต้องให้ได้วันที่1เดี๋ยวจังสิให้ได้
ค่ะ
นั่นแล้ว
ก็ต้องลงแบบด่วนๆล่ะค่ะหลวงพ่อ
แม่นก็เจ้าว่าแล้วจักสิว่าจังไดเนาะอันนี้ก็ให้อยากให้ไปลองเบิ่งก็หามันถือเนาะ บ่มี
ค่ะ เลข85นี่เป็นเลขทำพิธีหรือเลข ฝันค่ะ
เลขทำพิธีมันเป็น
อ๋อทำพิธีเลขนะ
เลขไปนั่งเอาน้ำพุ่มน้ำเทวดาเทวดาเพิ่นมาบอก
เลขนางเลขทำพิธี หางเดียว
แม่น แม่นคันอยากให้กันคือเก้าหาเด้อ
มีเลข3ตัวป่ะค่ะหลวงพ่อ
บ่มี
กันเก้า
กันคือเก้าหาที่เพิ่นเอาบอกครับที่นี้คือ85นั่นล่ะ
กัน 95 ค่ะ
แม่น ธรรมดามันเขา เดี๋ยวบ่กลับเลยเด้อคันถือมันก็ถือตรงๆเลยว่าตัวเลขเทวดา
ถ้ามานี่มาตรงๆ
แม่น นั่นล่ะตัว85นั่นตัวคันได้ คันธรรมดาคันได้บอกลางไปอีกคันธรรมดามันคันพวกเขาลางมันก็เขาบนหมดตอนเลขเพิ่นส่วนมากมันเป็นแบบนี้
ถ้ามามือเลขออกนี่มาข้างล่างมาจะคูค่ะ
บ่เกินสองกู
อ๋อเลขน้อยเป็นตา
เนี่ย
ลงทุนได้อยู่คนทุนหน่อย
ทำนั่นล่ะธรรมดาเพิ่นก็บอกมาเพิ่นบอกกู เพิ่นบอกมากูสองกูแล้วเพิ่นบอกกูที่ทุ่มเอาเลยมันเถาะทำนั่น
ค่ะ
แม่น
เขามา4 งวดงวดที่ผ่านมานี่เว้น งวดนี้
เว้นงวดที่มาเพิ่นให้
นับหนึ่งไหม
งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ล่างเพิ่นให้28
ให้28
28ทุกคนก็ซื้อขยับหาทุกคนก็ได้อยู่ดอก งานเอกมันส่วนมากไปมันขึ้นบ่เกินแต้มเดียว
สอง
คิดว่าตำนั่นเอาโลด ส่วนมากเพิ่นบอกมันก็บอกตรงๆเอาโลดล่ะ
ค่ะสรุปว่า
โอ้ยงวดนั้นก็รับโทรศัพท์โทรไปบอกแม่ ตรงคักตรงแน่นะงวด
บางครั้งถ่ายคลิปอยู่บ่ได้รับซื่อว่าสิว่างก็ลืมเลยค่ะบ่ได้โทรกลับเลย
รับว่ามัน คือคักคือแม่งวดหลวงพ่อสายนั่นแม่งวดของหลวงพ่อสายที่เขาบอก43นั่นมันบ่ออกดอกเพราะว่าโทรไปบอกว่าสิบอก42เลขมันแม่น 42งวดนั้นโอ้ยคันรับมัน
ค่ะ
ด้วยหมดช่องหมดอ่ะ
<laughs> ยิงก็เปิดแท่งมันมาค่ะหลวงพ่อ
แม่นว่ามันซ้ำเปิดเบิ่งเอาหมดก็งวด63นั่นแหละจังได้บ่รับโทรศัพท์สิบอกคักๆโอ้นี่
สรุปว่าแนวทางของหลวงพ่อเลขนั่ง
นั่นล่ะเพิ่นทำพิธีเพิ่นขอมันเป็นเลขเทวดาน่ะที่เพิ่นหนีนี่คือ85เด้อ
ไหบน ไหบนมาก่อนวิ่งหาตัวเดียว
บนเด้อบนเด้อ
ให้ 85บนตัวกันก็คือ95นนทิยาโลกถือป่ะคะ บนอย่างเดียว85ตัวกัน95ให้
คือ
FC โชคดีส่งมากันแนวทางของหลวงพ่อนะคะ
เอาทำนั่นแล้วคุณโยมเอา
ค่ะพอไปน้อง FC กับสิริยินเลยนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับหลวงพ่อเลขนั่งนะคะเลขนั่งเลขทำพิธี ข้างบนนะคะ ให้บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างให้มาหางเดียวคือ85ตัวกันคือ95นะคะสำหรับข้างล่างจะมามือเลขออกนะคะเขาก็มารอน้ำกันว่าจะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะ เพิ่นบ่ได้เอามาลงหลายเดือนแล้วนะคะค่ะนนทิยากับขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC สวัสดีแนวทางของหลวงพ่อเลขนั่งนะคะ
ครับกับหวังบา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน คงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยา ได้สรุปเลขของหลวงพ่อ เลขนั่งสมาธินะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ ก็สิสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลวงพ่อเลขนั่งสมาธิเข้ามาแล้ว4 งวดครับ งวดนี้ก็ให้มาแล้ว วันที่1 ธันวาคม 67นะครับ เพิ่งให้มาหน่อยๆนะครับ เลขวิ่งบน5ตัวเดียวนะครับ วิ่ง5นะครับวิ่งบนนะครับ เลขบนนะครับเป็นเลขบนนะครับ จับคู่ให้2ตัวมี85นะครับหางเดียวนะครับ ตัวกัน95นะครับ ก็มีเท่านี้นะครับน้อยๆนะครับ เป็นแนวทางซื้อกินแบ่งของรัฐบาล ไปกลับนะครับ เน้นบนนะครับไปกับบนล่างแต่ว่าเน้นบนตรงๆนะครับ ก็หวังไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน คงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ สำหรับผมใต้คลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้ พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ